ถ้าเกิดว่าจะพูดหรือว่านึกถึงลำปางคุณนิชาจะนึกถึงอะไรก่อน
นั่งรถม้าค่ะ
รถม้า <laughs> บางคนก็อาจจะนึกถึงพวกถ้วยตราไก่แต่ทางจังหวัดเนี่ยบอกว่าในความเป็นจริงแล้วจังหวัดมีอะไรที่พิเศษมากไปกว่านั้นอีกเยอะเลย
อืม เหรอคะ
นะฮะล่าสุดเนี่ยทางจังหวัดเขาก็เลยมีการร่วมกันนะครับกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเปิดขึ้นสำหรับงานที่มีชื่อเรียกว่าพิพิธภัณฑ์มีชีวิตกาดกองต้าครับ นายชัชวาล ฉายบุตรผู้ราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์พงศธรคำใจหนักรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางร่วมกันเปิดงานพิพิธภัณฑ์มีชีวิตกาดกองต้าและกาดเจ๊าฮิมวังบริเวณถนนริมแม่น้ำวังใกล้กับสะพานรัชดาภิเษกซึ่งเป็นสะพานโค้งทรงธนูหมุดหมายด้านการท่องเที่ยวของลำปางทั้งหมดนี้ครับก็มีขึ้นเพื่อต้องการที่จะขับเคลื่อนด้านการท่องเที่ยวชูวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดลำปางสู่สายตานักท่องเที่ยวไปทั่วโลกครับ
สำหรับชุมชนกาดกองต้าเป็นชุมชนที่มีประวัติเก่าแก่นับร้อยปีเลยนะคะจนกลายเป็นรากเหง้าเป็นวัฒนธรรมที่เข้มแข็งมีทั้งความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมและยังมีด้านสถาปัตยกรรมด้วยที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะอาหารพื้นถิ่นนี่หลายคนบอกชื่นชอบมากๆทุกค่ำคืนเสาร์อาทิตย์นี่จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากมาเดินเลือกซื้อสินค้าอาหารพื้นเมืองกันคึกคักจนกลายเป็นหมุดหมายการท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดลำปางเลยนะคะซึ่งทางจังหวัดลำปางเองและมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางได้ร่วมกันต่อยอดให้ชุมชนแห่งนี้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสมนต์เสน่ห์ของชุมชนแห่งนี้กันได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
ส่วนกาดเจ้าฮิมวังที่เริ่มเปิดขึ้นครั้งแรกก็นับว่าเป็นการต่อยอดกาดกองต้าโดยจะมีการนำเอาสินค้าชุมชนและก็ผู้อาหารท้องถิ่นมาออกขายให้นักท่องเที่ยวนั้นได้มีโอกาสเลือกซื้อเลือกชิมมากกว่า สี่สิบ ร้านค้าโดยมีการคิดค้นสิ่งที่เรียกว่านี่ครับจากภาพนะครับเป็นขนมหม้อแกงคั่วถ้วยตราไก่ซึ่งก็ถือว่าเข้ากันกับอัตลักษณ์ของลำปางซึ่งมีโรงงานเซรามิกผลิตถ้วยกาไก่ที่ขึ้นชื่อของเมืองเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพของชุมชนด้วยซอฟต์พาวเวอร์บนฐานอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นสอดคล้องกันครับกับนโยบายของภาครัฐในการผลักดันการท่องเที่ยวด้วยพลังแบบซอฟต์พาวเวอร์ไทยครับ
ชอบที่เสื้อมีตากาไก่ เป็นเสื้อตาไก่
ก็มาเที่ยวลำปางทั้งทีก็ต้องสวมใส่เสื้อที่มันถูกต้อง อันนี้ก็เป็นอาหารเนี่ยก็จะมีหลายเมนู
น่ากินมาก
นะถ้าเกิดว่าใครที่เคยไปกาดกองต้าเนี่ยก็จะรู้ว่าที่นั่นเนี่ยเขาจะมีอาหารพื้นถิ่นเนี่ยเยอะ
ยำไข่น้ำแร่แจ้ซ้อน
นะ นะ ดูแล้วก็น่าสนใจ คือกาดกองต้าเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นเหมือนกับตลาดคนเดินอ่ะ ซึ่งเราก็สามารถไปเที่ยวได้ในช่วงเย็นๆถึงช่วงค่ำ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบพวก เอ่อ พวก gift shop อะไรพวกนี้นะ เสื้อผ้า หรือว่ามีพวกรองเท้ามือสองเนี่ยก็ขายกันเยอะเหมือนกัน
ดิฉันตกหลุมรักไข่ออนเซ็นเมื่อสักครู่
ไข่ออนเซ็นเมื่อกี้นี้
ไม่ไปไหนเลยยืนหน้าร้านแน่นอนอ่ะ
<laughs> กินสักกี่ลูกดี
ประมาณสักห้าชามดิฉันกินได้
โอ้ เพิ่มโปรตีน
ต่อด้วยหม้อแกง แล้วค่อยไปวิ่งนะคะคุณเกม
อ่าครับ
ค่ะโหน่าทานมากเลยนะคะ นี่
นี่นี่โอ้โหของกินเยอะ หกโมงแบบนี้เห็นแล้วเป็นไงหิวเลย
เราหิวแหละเราล้ำหน้าไปแล้วนะคะ
สนองกับ ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยก็คือการท่องเที่ยวเมืองรองนะครับซึ่งจังหวัดลำปางเนี่ยก็ได้
นี่ดมให้ดู
ก็ได้
กลิ่นนี่คือยังไงคะขึ้นสวรรค์
มีการได้รับการ ยกย่องให้เป็นเมืองรองมากขึ้นก็คือใช้
ลอยขึ้นไปเลยถ้าไม่มีใครดึงขาเอาไว้
ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมซึ่งแต่เดิม
คือชอบ reaction ของพี่เขาอะ
ทาง
แล้วมัน
ที่เขา
กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย
มันมันจริงมากเลย
นะแบบว่า
สำนักสำนัก
รู้สึกมีความสุขมากนะ
ยังอีกทีมงานยังอีก <laughs> ค่ะอยากทานมากนะคะ
เออ
มาจาก